สวัสดีจ้า พี่น้องปองปายสุผู้สุคนทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งต่างประเทศจ้า มื้อนี้แม่สุสิพามาเสริมแคลเซียมให้น้องหอยนะคะเนาะเสริมแคลเซียมให้น้องหอยเพิ่มโปรตีนนะคะ อันนี้กะ แม่สุได้ เอา อาหารปลาดุกค่ะ อาหารปลาดุกหน่อยนะคะ เม็ดเล็กค่ะ มาโขกโขก ให้ละเอียดค่ะ มาเสริม แคลเซียมเสริมโปรตีนให้น้องๆของเฮานะคะเนาะอันนี้แม่สุเสียเอามาเสริมในบ่อ ซีเมนต์นะคะ3 บ่อเลยจ้าเด้อ อันนี้ค่ะ แม่สุจะบ่ได้ให้หลายเด้อค่ะเด้ออันนี้แม่สุจะโขกให้ละเอียดเด้อค่ะเด้อ อันนี้แม่สุก็จะให้ประมาณ สัปดาห์หนึ่งแม่สุจะให้ครั้งหนึ่งบางทีบางครั้งกะ2 สัปดาห์ครั้งหนึ่งเด้อค่ะเด้อเพื่อเสริมให้น้องๆเพิ่นได้ ขยายพันธุ์ดีเจริญเติบโตไว้เด้อค่ะเด้อ ค่ะ แม่สุสิ สีหายนะคะแม่สุจะโรยเลยค่ะ โรยก็บ่ได้โรยหลายเด้อค่ะเด้อ โรยลงรอบบ่อเลยค่ะ ถ้าให้เป็นเม็ดอาหาร มันจะบ่จมน้ำนะคะเด้ออันนี้ถ้าเราโขกละเอียดนี่อาหารจมน้ำค่ะ ค่ะ นี่เสริมแคลเซียมนะคะเด้อ แคลเซียมให้น้องๆนะคะ จะหยดลง น้อยๆนะคะอันนี้ก็สามารถใส่ได้หลายบ่อเด้อค่ะเด้อนี่เด้อ สิใส่ ทีละซ้ำนี่แหละค่ะบ่อหนึ่งบ่อหนึ่งนะคะเนาะ สำหรับพี่น้อง คนใดเพิ่น อยากจะทดลองเลี้ยง FC คอมเมนต์มาว่า เฮ็ดไปแล้วหอยตายนะคะเนาะ ก็คือ สาเหตุ ที่น้องๆตายนะคะเนาะอาจจะเกิดการดูแล แล้วก็ การที่ให้อาหารเกินประมาณนะคะนะคะ นี่สิเสริมแคลเซียมให้น้องๆค่ะ บ่อนี่จึงค่ะเสริมแคลเซียมก่อนมือนี้ เสริมแคลเซียมให้ก่อนเนาะค่ะเนาะเบิ่งแหน่พี่น้องสิบ่ให้เสริมจังใดเนาะกำลังงามผุน กำลังหัวเป็นริมๆอยู่พี่น้อง เสริมให้เพิ่นเจริญเติบโตไวๆค่ะ ค่ะ ลูกหอย เต็มเลยค่ะเด้ออันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่นกระโต ใหญ่ดีค่ะเจริญ โตสมบูรณ์ดีอยู่ สมบูรณ์นะคะเนาะอันนี้ลูกเพิ่นก็ออกเต็มพี่น้องแต่ว่า มื้อนี้ บดแน่ก็เลยเหลียวบ่ค่อยเห็นนะคะเด้อ อันนี้แห้งขึ้นเต็มหลายกว่ามื้อนั้นอีกค่ะเนี่ย ที่แม่สุภามาเบิ้งนะคะอัปเดตให้เบิ้งนะคะ นี่เพิ่นขึ้นมาเต็มพี่น้องจ้า โอ้ย แม่สุก็อยากให้เห็นอยู่ แต่ว่ากะ มืดนะคะเด้อ อากาศครึมๆฝนสิตกพี่น้อง อันนี้ก็ เอาลงไปโรยลงไปแล้วแล้วนะคะ โอ้ย ค่ะ อันนี้แม่สูลอง เอาบักหอยนาเฮาเด้อค่ะเด้อหอยนา หอยนาค่ะเอามาใส่อีก แม่สูเอาทดลองเลี้ยงในบ่อหอยขมนำกันเด้อค่ะเด้อ นี่ได้มาแม่สุก็เอามาลองเบิ่งค่ะ นี่ ทดลองอันของใหม่อีกแล้วพี่น้อง หอยเชอรี่บ่อยากเลี้ยงเพิ่นอยากเลี้ยงหอยนาหรอกล่ะค่ะ ค่ะตัวปลาเอฟเลย อันนี้เบิ่งนะคะเบิ่งสิขยายพันธุ์ดีบ่คือกันเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกเทียนึงเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวแม่สุมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทียนึง นี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่นก็ขยายตัวดีค่ะแตกตัวดี อันนี้ก็มาเสริมแคลเซียมเสริมโปรตีนให้น้องๆเด้อค่ะเด้อให้น้องๆ เอาอีกเทียนึง เบิ่งดูเพิ่นสิเลี้ยงอยู่ในบ่อหอยขมนำกันหอยนากับหอยขมอยู่นำกันสิเป็นจังใดพี่น้อง ก็หอยนาหอยขมเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ลองเลี้ยงหอยนาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว เอาตอนนี้เอาใส่กับบ่อหอยขมไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวแม่สุ จะหาบ่อมาแยก เพิ่นออกอีกเทียนึง หาบ่อมาแยกอยู่พี่น้องแต่ว่าตอนนี้เอาใส่กับบ่อหอยขมไว้ก่อน บ่อบ่ทันได้เห็น แซ่จ้าบ่ทันได้ล้างบ่อพี่น้องจ้า บ่อกันมีอีกอยู่ แต่ว่า บ่ทันได้แซ่ บ่ทันได้ล้างออกดีก็เลยบ่ทันได้เอามาใส่เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิเอามาขยายแล้ว หอยนา หอยนาบ้านเฮาเด้อค่ะเด้อธรรมชาติหอยธรรมชาติ พี่น้อง โอ้มีแต่หน่วยใหญ่ๆ นี่จ้ะ บ่อนี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ออกลูกโตออกโตดีเด้อค่ะเด้ออันนี้ พี่น้อง หนักดีดีจ้าอ้วน อ้วนอ้วนพี่น้อง บีบกับบ่ลงอดตน <laughs> บีบปลาเพิ่นกับบ่ลงด้วยค่ะ ตอนนี้ อันนี้ก็ มื้อนี้เพียงสุภามาเสริม เอาแคลเซียมเสริม อาหารปลาดุกเล็กค่ะ จะเอาอาหารปลาดุกเล็กมาโขลกให้ละเอียดเด้อพี่น้องจ้าผู้ใดอยากลองเลี้ยงกับแม่สุก็ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อบ่อซีเมนต์นี่ก็อย่าลืมแช่ต้นกล้วยให้เพิ่นจืดก่อนเด้อค่ะเด้อนี่ บ่แม่นเอามาใส่น้ำแล้วเอาหอยเฮาลงเลยเพิ่นตายเด้อค่ะเพิ่นเค็ม กัดหอยพี่น้องเอ้ย หน่วยหอย หน่วยใหญ่หลายจ้าหน่วยใหญ่ดีดีพี่น้องจ้า อันนี้ก็ ทดลองเลี้ยง หอยนาน้ำบาทนี่ โอ้ยได้แนวมา เอามาอีกแล้วพี่น้องจ้า หอยนาตัวงามดีเนาะค่ะ นี่แม่สุเอาลง เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาลงได้บ่ทันได้หลายตัวดอกค่ะหอยนานี่ กะยังอยู่อยู่ค่ะ เบิ่งว่าเพิ่นสิขยายตัวดีบ่เดี๋ยวแม่สุสิแยกบ่แล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ก็เอาไว้รวมๆกับน้องๆเขาซะก่อน จอกกุหลาบอันนี้อันบ่งบ่กินก็กินอยู่นิดๆหน่อยๆเด้อค่ะเด้อแต่ว่าอีกบ่อใหญ่นั่นบ่งกินเบิดพี่น้อง ก็บ่กล้าใส่ บ่กล้าเอายาไปพ่นเนาะค่ะเนาะ ย่านหอย ตายเด้อค่ะเด้อเป็นอันตราย แม่สุก็เลยปล่อยเลยค่ะ พี่น้อง ตัวน้อยๆเพิ่นค่ะ กำลังเลยค่ะเด้อเสริมแล้ว เสริมอาหารให้แล้วนะคะเด้อ นะจ้าบ่อของแม่สุ พี่น้องอยากเลี้ยงกะ การดูแลกะ อีกอย่างหนึ่งเด้อค่ะเด้อถ้าเฮาให้ว่าหาอาหารดุ เพิ่นก็จะตายเด้อค่ะ บ่ได้ว่าให้หลายเด้อค่ะเด้อให้ทีละน้อยคือแม่สุให้นี่ค่ะ นี่เพิ่นก็ขึ้นมาเต็มพี่น้องจ้า นี่พามาเสริมแคลเซียม ให้น้องหอยเฮาก่อนพี่น้องจ้า เสริมสามบ่อนี่เสริมแค่ค่ะ แม่สุก็จะตักจังสี่เด้อค่ะเด้อโรยค่ะ โรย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 เลยค่ะโรยหลบบ่อเฮาเลยค่ะ รอบบ่อค่ะ จะบ่ได้ให้หลายเด้อค่ะเด้อจะทำนี่เฮาก็โรยลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้น้องๆเพิ่นได้ เสริมแคลเซียมนะคะคอยเพิ่นได้แข็งแรง เติบโต เจริญเติบโตค่ะ นี่ก็จะทำนี่แล้วค่ะ นี่ ถั่วบ่อค่ะ แค่นี้ค่ะ ตำบ่หลายกับ แป๊บเดียวเด้อค่ะเด้อตำบ่หลายกับเฮากับบ่ได้ใส่ให้เพิ่นหลายเด้อค่ะเด้อถ้าใส่ให้หลายกับย่านน้องๆเพิ่นตายค่ะ วิธีให้เสริมแคลเซียมให้น้องๆเด้อจ้าพี่น้องจ้า แต่หน่วยใหญ่ๆล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่สุก็ลาไปก่อนจ้า ก่อนจะจากกันไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง อย่าลืมกดติดตามให้แม่สุนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่สุได้อยู่เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องรับชมนำกันไปนานๆ เด้อจ้า สวัสดีค่ะ